สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมวันนี้กับช่องวัยรุ่นค้าไม้ Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูของที่เรารับซื้อได้ในวันนี้นะครับผม ที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมนี่คือโต๊ะกินข้าวไม้พยุงนะครับผมเป็นทรงกลมขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเซนติเมตรนะครับ เก้าอี้หกตัวนี่ ก่อนจะไปรับชมลวดลายนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้กันด้วยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจไม้มีค่านะผมไม้หายากแบบนี้นะผมก็ฝากกดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้กันด้วยนะครับ เราจะมีไม้เฟอร์นิเจอร์สวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะครับผม ไป ไปดูลวดลายกันนะครับ นี่เป็นโต๊ะกินข้าวไม้พยุงนะครับ นี่สภาพคือสวยเลยนะครับ สภาพอ่าสภาพไม่คือไม่มีชำรุดเลยนะครับ ตรงกลางหมุนได้นี่ครับลวดลายนะผมขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเซนติเมตรนะครับผมนี่ครับโอ้โหเขียวปื๋อเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าปาดมานี่คือดำปึ๊ดเลยนะครับ ตัวนี้ประกอบไปด้วยเก้าอี้หกตัวนะครับนี่เก้าอี้ก็จะเป็นทรงลูกกลึงนะครับ แบบนี้นะครับเก้าอี้นี่ก็ถือว่างานค่อนข้างสมบูรณ์นะครับผมไม่มีแตกหักนะครับจะย้อนแสงนิดหน่อยนี่ลวดลายนะครับนี่อันนี้คือลายไม่ได้แต่งคือวาดเขียนนะผมคือลายธรรมชาติของไม้นะครับ ตรงนี้คือที่เราปาดมานี่คือดำเลยนะครับ เนี่ยที่เห็นเป็นสีส้มๆอะไรอย่างเงี้ยคือดำเลยนะครับ นี่ก็ถือว่าสวยนะครับผมนานๆทีจะได้เข้ามานะครับโต๊ะกินข้าวชุดนี้นะครับ ชุดกินข้าวไม้พยุง เก้าอี้ก็ทำจากไม้พยุงนะครับ นี่หกตัวมาดูภาพโดยรวมกันนะครับ นี่สวยนะครับ ขากึ่งหน้าล่างเป็นขากึ่งนะผมลูกอ่าเป็นขากึ่งเก้าอี้ก็เป็นขากึ่งเหมือนกันนี่ชุดไม้พยุงสวยเลยทีเดียวนี่ครับลวดลายของธรรมชาตินะผมนี่ครับท่านผู้ชมลองดูกันชัดๆนะครับนี่ครับเผื่อเอาไปแยกแยะกับไม้ชิงชันนะครับนี่บางคนยังดูแยกแยะอ่าไม้ไม้ชิงชันกับไม้พยุงเนี่ยยังไม่ออกนะผมนี่ครับเอาไปแยกแยกกันดูนะครับ ว่าอันไหนไม้พยุงอันไหนไม้ชิงชันนะผมวิธีการดูมันก็ไม่ยากนะครับนี่ครับไม้ชิงชันมันจะมีเส้นขนแมวนะผมตามอ่าตามขวัญของลายไม้นะผมจะมีเส้นเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะครับ แต่พยุงไม่มีนะผมเนี่ยสังเกตดูพยุงไม่มี แต่ชิงชันมันจะมีครับเนี่ยเนี่ยเส้นแบบเนี้ยเส้นแบบเนี้ยเส้นแบบเนี้ยครับเล็กๆขุยๆอย่างเงี้ยพยุงเขาจะมีเต็มแผ่นเอ้ยอ่าชิงชันเขาจะมีเต็มแผ่นเลย ตามขวัญของตามลายไม้ไปเลย แต่พยุงจะไม่มีครับอย่างเงี้ยเขียวๆอย่างเงี้ยคือพยุงนะครับเนี่ย เขียวๆเนี่ยครับจะอมเขียวๆนะครับแต่พอเปิดเปิดลายมันเนี่ยดำดำปื๊ดเลยครับดำปื้อลื้อเลย นี่ครับแต่ชุดนี้ถือว่าสวยๆนะผมว่านะ มองในรูปเนี่ยผมจะมองว่าเป็นชิงชันนะผมแต่ แต่แต่ในใจคือชิงชันนะสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็พยุงนะหกสิบก็เลยวัดดวงซื้อมานะผมแต่ แต่ราคาก็ถือว่าสูงนะผมที่ผมซื้อมานะจากบ้านลูกค้าในวันนี้ผม นี่ ลวดลายสวยนะครับ ไม้หนาประมาณเกือบเกือบนิ้วนะครับเนี่ย ประมาณ ครึ่งนิ้วอ่ะผมตีไปครึ่งนิ้วแล้วกันโอเค เนี่ยเก้าอี้สวยมากครับนี่นี่นี่ครับเห็นผู้ชมเอาท่านผู้ชมจะเห็นแบบเขียวนะครับอมเขียวเวลาไม้พยุงเวลาเขา ได้มาตามสภาพนะผมอมเขียวเนี่ยคือเรื่องปกตินะครับผมเนี่ยอมเขียวๆนะครับชมพูอมส้มๆเขียวๆเนี่ยคือเรื่องปกตินะครับ แต่พอเราปาดมามันจะเป็นสีดำนี่ ไม่แปลกนะผมไม่แปลกนะครับนี่ ไม่แปลกนะครับ โอเค ก็ท่านใดนะผมที่สนใจเฟอร์นิเจอร์นะผมไม้มีค่าทุกชนิดนะผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้ไว้นะครับผมเราจะมีเฟอร์นิเจอร์ไม้สวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ท่านใดที่ อยากเข้ามาชมของที่ร้านนะผมก็เชิญได้ที่ จังหวัดปทุมธานีคลองสิบหนองเสือนะผมร้านตั้งผมตั้งอยู่ที่จังหวัด ปทุมธานีนะครับ เราก็จะมีแฟนเพจวัยรุ่นค้าไม้นะครับผมไว้ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับไว้อัปเดตของต่างๆนะผมที่ซื้อเข้ามานะครับ แล้วก็ ท่านใดที่สนใจอยากจะขายเฟอร์นิเจอร์ไม้แบบนี้นะผมจะแปลเปลี่ยนเป็นเงินนะครับก็ติดต่อ ผมได้นะผมแล้วเราจะมีแฟนเพจ เอาไว้ให้นะผมนี่แฟนเพจรับซื้อนะผมโอเค ก็ก่อนจะจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้กันด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณนะผมทุกการติดตามขอบคุณทุกการคอมเมนต์นะครับผมที่เป็นกำลังใจให้กับตัวผมนะครับผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ